วิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงวิธีการอดอาหารเพราะหลายคนสนใจภาคปฏิบัติของการอดอาหารก็มีความเข้าใจผิดบ้างนะครับเกี่ยวกับการอดอาหารว่าอดอาหารเป็นอันตรายอดอาหารเราจะทำได้จริงไหมหรืออะไรพวกนี้ผมอยากจะใช้วิดีโอนี้เพื่อขจัดความสงสัยผมได้อดอาหารมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ มีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะทุกปีอดหนึ่งร้อยยี่สิบวันมีหลายปีที่ผมอดทีละสี่สิบวันสามรอบเพราะฉะนั้นผมพูดจากประสบการณ์จริงนะครับก็ไม่อยากให้เรากลัวเมื่อเราได้ยินอด สิบวันสามสิบวันสี่สิบวันแม้กระทั่งวันสองวันเพราะว่าหลายครั้งเรามีประสบการณ์อดอาหารมื้อเดียวหรือสองวันสามวันแล้วเรากลัวมากแล้วก็เข็ด มีวิธีที่ผมอยากเสนอที่นี่นะครับอันที่หนึ่งตั้งเป้าว่าเราอยากจะอดเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับกำหนดจุดประสงค์ก่อนครั้งแรกที่เรา อดอาหารเราควรจะอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็หรือว่าเรามีภาระใจบางเรื่องที่จะอดอาหารนะครับผมอดอาหารครั้งแรกเพราะว่าผมอยากเห็นการฟื้นฟูก็หวังว่าพวกเราอยากเห็นการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นเราก็อดอาหารสำหรับเรื่องนั้นอาจจะเลือกข้อความพีสักข้อหนึ่งเพื่อจะอดอาหารอย่างเช่นรักพระเจ้าสุดใจสุดจิตสุดกำลังสุดความคิดถ้าเรายังรู้สึกว่าทำไม่ได้ก็อดอาหารผมเคยอดอาหารสี่สิบวันด้วยหัวข้อนี้อันที่สองเป็นการเตรียมตัวฝ่ายวิญญาณนะครับเตรียมตัวฝ่ายวิญญาณไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็คือเราอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าเราอยากจะอดอาหารแล้วก็ขอชำระ ความบาปของเราสารภาพบาปที่เรามีขอพระเจ้าเปลี่ยนเราในช่วงของการอดอาหารแล้วตลอดช่วงอดอาหารก็จะมีเรื่องอื่นๆที่เราจะอธิษฐานเพิ่มเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาแม้ว่าเรามีเป้าหมายใหญ่แต่เป้าหมายย่อยๆก็เพิ่มได้นะครับแล้วก็ขอการเปลี่ยนแปลงตลอดอันที่จะมีประโยชน์มากก็คือหัวข้อที่สามนี้นะครับคือการเตรียมตัวฝ่ายร่างกาย ถ้าเราเตรียมฝ่ายร่างกายการอดอาหารจะง่ายขึ้นปกติ สองสาม วันแรกนี่จะทรมานมากแต่ถ้าเราเตรียมสิ่งเหล่านี้นะครับใน สองสาม วันก่อนอดอาหารจริงเนี่ยก็ลดน้ำตาลอะไรที่มีน้ำตาลเยอะทั้งพวกเครื่องดื่มด้วยนะครับลดไขมัน งดกาแฟแล้วก็กินอาหารมื้อที่เล็กลงนะครับเพื่อเตรียมร่างกายของเราเตรียมสมองของเราปรับเข้ากับการอดอาหารขอการทรงนำจากพระเจ้าว่าเราจะอดอาหารแบบไหนนะครับมีอดอาหารหลายแบบแล้วจำนวนวันก็ไม่เท่ากันจำนวนมื้อก็ไม่เท่ากันบางคนอดวันละมื้อบางคนอดสามมื้อผม จะไม่อดวันละมื้อถ้าเราอดวันละมื้อร่างกายของเราจะปรับช้าครับปรับไม่ได้เพราะว่าเรากินแล้วเราก็อดเรากินแล้วก็อดต้องจำประโยคนี้นะครับอดมื้อกินมื้อนี่ลำบากมากนะครับอย่าอดมื้อกินมื้อแต่ว่าการอดทีเดียวสามวัน หรือว่าสามสิบวันสี่สิบวันพอเข้าวันที่สามร่างกายของเราจะปรับนะครับความหิวมันจะหายไปมันจะมีแต่หิวสมองไม่มีหิวที่ท้องนะครับแล้วอธิษฐานขอการทรงนำว่าอยากจะอดกี่วันไม่ต้องกลัวนะครับสมมติเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าบอกเราอด สิบวันยี่สิบวันสามสิบวัน ไม่ต้องกลัวเพราะการอดอาหารเราขอกำลังจากพระเจ้าเพื่อจะทำเราอดอาหารโดยที่เราต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราต้องการการทะลุทะลวงในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราอดอาหารอธิษฐานเนี่ยเราอย่ากลัวอย่ากลัวถ้าพระเจ้านำเรากี่วันเราบอกพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราจะอดกี่วันก็ตามนะครับ จริงๆแล้วผมสนับสนุนผมมักจะบอกคนที่หัดอดอาหารใหม่ๆนะครับอดเลยสี่สิบวัน เพราะว่าผมก็ทำแบบนั้นแล้วมีหลายคนที่ไม่เคยอดก็ทำแบบนั้นนะครับ ในการอดอาหารสองวันแรกนะครับดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียว สามวันแรกจะเป็นช่วงเวลาทรมานที่สุดร่างกายของเราจะกำลังปรับตัวนะครับแล้วก็วันที่สามเราเพิ่มน้ำผลไม้เข้าไปอีกสักกล่องเล็กๆนะครับแล้วก็ลองทดลองดูว่าน้ำผลไม้แบบไหนดื่มแล้วไม่ทำให้เราท้องเสีย เอ่อเลือกอันที่ไม่เปรี้ยวนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับจะกี่วันก็ตามสี่สิบวันก็ตามดื่มน้ำเปล่าเยอะๆบางคนอาจจะดื่มน้ำผึ้งชงนะครับอย่าอดแบบไม่ดื่มน้ำมัน ยากมากนะครับมีผลเสียทางร่างกาย ข้อต่อมาก็คือปรึกษาแพทย์ถ้าคุณมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยานะครับ หมอส่วนใหญ่ก็จะไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ด้วยปรึกษาแพทย์ว่าขอเปลี่ยนยาได้ไหมที่ไม่ต้องกินก่อนอาหารกินหลังอาหารแต่เป็นยาที่กินโดยไม่ต้องมีอาหารนะครับแล้วก็ใครมีโรคประจำตัวบางอย่างก็ สามารถที่จะปรึกษาแพทย์และอดอาหารนะครับก็ผมเคยเจอคนที่เป็นเบาหวานต้องกินยา แล้วก็ปรึกษาแพทย์แพทย์ก็บอกไม่เป็นไรต่อมาเขาก็อดสี่สิบวันได้นะครับข้อต่อมาก็คือกำหนดสถานที่ที่คุณจะอด เพราะว่าบางทีเราอดแต่อาหารไม่ได้อธิษฐานไม่ได้อ่านพระคัมภีร์จำไว้ว่าช่วงอดอาหารเนี่ยเราไว้อธิษฐานไว้อ่านพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเตรียมสมุดบันทึกบันทึกอาการทั้งหลายที่เกิดกับเราแล้วบันทึกสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์หรือตอนที่เราเดินนะครับ ในช่วงอดอาหารอยู่ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงอดอาหารนะครับเราลดการออกกำลังกายลดลงหน่อยนะครับมีอาการอย่างนี้นะครับการอดอาหารเป็นการพักฝ่ายร่างกายร่างกายของคุณ จะพักจากขบวนการที่เกี่ยวกับการย่อยการขับถ่ายหลายคนเกิดอาการปวดศีรษะปวดท้องวิงเวียนมีกลิ่นปากลิ้นเป็นฝ้าปัสสาวะจะมีสีเข้มขึ้นเหงื่ออาจจะมีกลิ่นแรงกว่าปกติอาจจะอาเจียนสิ่งเหล่านี้เป็นอาการปกติหลายคนก็จะไม่มีอาการอะไรนะครับการอดอาหารนานอาจจะมีไข้ได้นะครับร่างกายของเราฉวยโอกาสในระหว่างอดอาหารทำความสะอาดแล้วก็ปรับตัวนะครับงดการออกกำลังกายที่หนักนะครับ แล้วก็ พอมันพ้นไปในช่วงสามวันแรกสี่วันแรกเราจะไม่มีอาการพวกนี้นานๆก็จะมีอาการอ่อนเพลียบางครั้งผมตื่นขึ้นมาตอนเช้านึกว่าจะตายนะฮะหายใจไม่ค่อยได้อะไรไม่ได้พักนิดหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาก็ไม่มีอะไรนะครับอาจจะพบว่าเราจะเข้าห้องน้ำบ่อยเพราะเราดื่มน้ำเยอะนะครับแล้วก็อันหนึ่งที่ต้องระวังช่วงอดอาหารบางทีจะหงุดหงิดง่าย นะครับหงุดหงิดง่ายอย่ารู้สึก รู้สึกว่าบาปมากแม้กระทั่งอดอาหารก็หงุดหงิดเอาหงุดหงิดเอานะครับใน ช่วงที่อดนี้เนี่ยสมองจะแจ่มใสมากครับ แจ่มใสมากพ้นจาก สองสาม วันแรกสมองจะตัดสินใจจะคิดอะไรทำอะไรได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ พอสักพักหนึ่งบางที ก็จะมีอาการหิวบ้างแต่ไม่บ่อยนะครับปัญหาใหญ่สุดของการอดอาหารก็คือ เราหิวสมองนะครับผมอยากบอกว่าเราไม่สามารถที่จะ หยุดคิด ต่อสู้กับความคิดเราไม่สามารถบังคับตัวหยุดคิดแต่เราสามารถเปลี่ยนความคิดนะครับเพราะในเวลาที่คุณอดอาหารแล้วคิดถึงอาหารเนี่ยให้คุณเปลี่ยนความคิดนะครับ ร้องเพลงนมัสการอ่านพระคัมภีร์มันจะย้ายความคิดอันตรายของการอดอาหารอยู่ที่ ตอนกลับมากินนะครับตอนกลับมากินนี่กินมื้อเล็กๆนะครับ มื้อเล็กๆแล้วกินอีกมื้อหนึ่งทีๆก็ได้นะครับแต่ว่าอย่ากินมื้อใหญ่ทีเดียวกินอาหารที่ย่อยง่าย อย่าเพิ่งรีบกินสเต็กหรืออะไรนะครับกินเบาๆ ปริมาณน้อยๆนะครับสิ่งที่ผมได้รับจากการอดอาหาร คือในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มี ความใกล้ชิดพระเจ้าเสียงพระเจ้าชัดเจนมากอ่านพระคำของพระเจ้าก็ดูเหมือนได้สิ่งใหม่ๆหวังว่าพระเจ้าจะนำคุณในการอดอาหารครับนี่คือวิธีอดอาหารขอพระเจ้าอวยพรครับ